กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าฝนแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ต่างๆ นานานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ร่มนะคะ กางก็แล้วหรือว่าจะใส่เสื้อกันฝนก็แล้ว แต่ก็ยังคงมีโรคนะคะ ที่ซุ่มโจมตีเราอยู่แบบเงียบๆในอีกหลากหลายโรคด้วยกันค่ะ วันนี้แป้งจะมาพูดนะคะถึงเรื่อง เก้า โรคระบาดที่หนีไม่พ้นในฤดูฝนนั่นเองจะเป็นโรคอะไรบ้างนั้นติดตามได้เลยค่ะ
หน้าฝนแบบนี้คุณผู้ชมหลายคนคงจะสบายกับบรรยากาศที่เย็นสดชื่น แต่หลายคนก็ต้องทรมานกับอาการป่วยโดยโรคที่มากับหน้าฝน วันนี้เราจะมาบอกเก้าโรคที่มาพร้อมกับหน้าฝนให้เตรียมตัวรับมือกันค่ะ หนึ่ง โรคไข้หวัดใหญ่ โรคที่เป็นได้ง่ายที่สุด เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีอยู่ในอากาศ ดังนั้นเราจึงมีโอกาสรับเชื้อได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกมีไข้ก็ควรรีบปรึกษาแพทย์ ไม่เช่นนั้นไข้หวัดอาจลุกลาม กลายเป็นโรคระบบทางเดินหายใจและปอดบวมได้ในที่สุดค่ะ สอง โรคมือเท้าปาก เป็นโรคที่ติดได้ง่ายพอๆกับหวัดเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้โรคนี้จะไม่มีความรุนแรงเท่าไหร่ แต่ก็เป็นโรคที่พบได้บ่อย บางรายอาจเกิดโรคแทรกซ้อนและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันค่ะ สาม โรคไข้เลือดออก โดยที่โรคนี้มียุงลายเป็นพาหะของโรค โดยการกัดผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสเดงกีในกระแสเลือด เมื่อไปกัดอีกคนหนึ่ง ก็จะแพร่เชื้อทำให้เป็นโรคติดต่อ หรือแพร่ระบาดในชุมชนได้ค่ะ สี่ ไวรัสตับอักเสบเอ สามารถติดต่อได้จากการรับประทานอาหารปนเปื้อนเชื้อ ผู้ที่มีอาการตับอักเสบจะมีไข้ มีอาการตัวเหลือง ตาเหลืองหรือดีซ่าน คลื่นไส้อาเจียน ดังนั้นในหน้าฝนนี้จึงควรระมัดระวังอาหารการกินเป็นพิเศษ โดยรับประทานอาหารที่สุกใหม่ๆ สะอาดและใช้ช้อนกลาง ห้า โรคเลปโตสไปโรซิส โรคนี้มักเกิดในที่ที่มีน้ำท่วมขัง บ้านที่มีหนูมาก ผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะ ตาแดง ดีซ่าน ไตวาย หรือช็อกได้ค่ะ หก โรคปอดบวม เป็นโรคที่มีความรุนแรงสูง สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อได้หลายชนิด ซึ่งเกิดได้ทั้งจากการติดเชื้อที่ปอดโดยตรง หรือเกิดตามหลังอาการหวัด หรือติดเชื้อในกระแสเลือดจากการป่วยมาก่อน ซึ่งโรคปอดบวมส่วนมากมักจะเกิดขึ้นกับเด็ก เจ็ด ไข้สมองอักเสบ เจ อี มียุงรำคาญเป็นพาหะนำโรค มักแพร่พันธุ์ในแหล่งน้ำตามทุ่งนา ผู้ป่วยจะมีไข้ ปวดศีรษะ อาเจียน หลังจากนั้นจะมีอาการซึมลงหรือชักได้ อาจเสียชีวิตหรือพิการได้หากไม่ได้รับการรักษา แปด อหิวาตกโรค เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ลำไส้เล็ก ผู้ป่วยจะมีอาการท้องร่วงเป็นน้ำ และอาเจียนเป็นหลัก ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง อาจทำให้มีสีผิวออกเทาน้ำเงินได้ การแพร่เชื้อเกิดขึ้นจากการดื่มน้ำหรือกินอาหารที่ปนเปื้อนอุจจาระของผู้ติดเชื้อเป็นหลัก ซึ่งผู้นั้นแม้ไม่มีอาการก็สามารถแพร่เชื้อได้ เก้า มาลาเรีย มียุงก้นปล่องที่อยู่ในป่าเป็นพาหะนำโรค โดยผู้ป่วยจะมีไข้สูง หนาวสั่น ซีดลง เนื่องจากเม็ดเลือดแดงแตก ถ้าเป็นชนิดรุนแรงอาจมีอาการไตวาย ตับอักเสบ ปอดผิดปกติ และอาจมีความผิดปกติทางสมอง ที่เรียกว่ามาลาเรียขึ้นสมองได้ค่ะ สำหรับในฤดูฝน สิ่งที่สำคัญคือรักษาร่างกายให้อบอุ่น กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายภายในบ้าน นอกจากนั้นยังควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และหากมีอาการผิดปกติ ควรจะไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะได้วินิจฉัยโรคและรักษาให้เร็วที่สุดค่ะ
จะเห็นได้ว่าถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์กันฝนหลากหลายอย่างนะคะ แต่สุดท้ายค่ะไม่เท่าเท่าสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ ออกกำลังกายให้ดีค่ะ และกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะห่างไกลจากโรคในทุกๆฤดูนั่นเองค่ะ และ